นี่คือผ้าทอมือลวดลายสวยงาม จากฝีมือเด็กนักเรียนโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนประชารัฐ โครงการสานอนาคตการศึกษา Connex อี ดี ภายใต้การดูแลของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่สานต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือที่เรียกว่าร้อยสีผ้าทอมือ จากการเรียนรู้เพื่อสืบต่อภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่การจัดจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในระหว่างเรียน ผลิตภัณฑ์มีความหลากหลาย เกิดจากการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ลายผ้าอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เรียงร้อยผ่านเส้นด้าย เกิดสีสันความสวยงาม ผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว โดยใช้เส้นด้ายพุ่ง และเส้นด้ายยืนมาขัดประสานกันจนได้เป็นผืนผ้า โดยเด็กนักเรียนได้รับองค์ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านและชุมชน
เราจะแนะนำวิธีหลักใหม่คือว่าตลาดต้องการแบบไหนสิ่งไหน เราก็จะให้เด็กดัดแปลง จากสมมติที่เราทอแบบนี้ตลาดคือมันไม่ได้รองรับ เราก็จะให้เด็กเปลี่ยนลายแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ เด็กก็จะชอบแบบเขาได้เปลี่ยน ทุกอย่างโดยที่ไม่ซ้ำเหมือนเดิม
กิจกรรมผ้าทอมือนี้นอกจากจะช่วยเสริมทักษะชีวิตให้กับเด็กๆแล้ว การเรียนรู้เรื่องการสร้างรายได้จากการขายยังเป็นการสร้างทักษะอาชีพ โดยต่อยอดขยายออกสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการประกอบอาชีพในอนาคตอย่างยิ่ง
สกุลพาร์ทเนอร์ท่านก็จะให้คำแนะนำในด้านการตลาดว่าจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ยังไง การนอกผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยจะต้องสื่อขายทางไงขายสายสินค้าทางด้านออนไลน์ จะต้องทำยังไงบ้าง
นักเรียนเขามีความกระตือรือร้นมากที่จะเรียนนะคะทำให้เขาพยายามที่จะค้นคว้าในการหาความรู้เช่นเขาเริ่มที่จะออกแบบลายด้วยตัวเองตัวผ้านะคะให้เป็นสินค้าอื่นที่สามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นได้ค่ะ
จากความชอบและได้ลงมือปฏิบัติจริงของเด็กๆ นำไปสู่การคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จนเกิดเป็นการพัฒนาตัวเอง นำมาสู่ผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจของทุกคนในโรงเรียนและชุมชน
อยากมาโรงเรียนทุกวันค่ะ เพราะว่าได้ทอผ้าแล้วก็ได้ความรู้ค่ะ แล้วสามารถจบไปแล้วได้ต่อยอดได้ค่ะ แบบไม่มีงานทำเราก็มาสามารถมาแบบทอผ้าเป็นแล้วก็มาทอต่อไปได้ค่ะ แล้วก็ต่อยอดได้
ขอขอบคุณนะครับภาครัฐ แล้วก็พี่ๆไทยเบฟแล้วก็พี่ๆ เอส พี ที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนของพวกผมเป็นอย่างดีนะครับ และก็อยากให้สนับสนุนต่อไปเพื่อที่จะให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ยได้มาเรียนเหมือนที่พวกผมได้เรียนครับ